สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับตลกจำแล้วในวันที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมานะครับครับวันนี้ก็เกิดขึ้นที่รัฐกะเหรี่ยงอีกแล้วนะครับเพราะว่าการสถานการณ์การรบกันนั้นกระอุขึ้นเป็นประจำทุกวันนะครับถึงมาในวันนี้ฝ่ายกองทัพ พม่ามินอ่องหล่ายนะครับก็ได้เปลี่ยนพื้นที่ได้เปลี่ยนกองทัพเข้าไปทุกพื้นที่นะครับเข้าไปเจอจุด สำคัญของกะเหรี่ยงนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ และกะเหรี่ยง เค เอ็น เค เอ็น ดี โอ นะครับสกัดพื้นที่ได้ซุ่มยิงลูกน้องมินอ่องหล่ายนะครับได้เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากนะครับจุดเร็วนะครับที่ได้เห็นศพของลูกน้องมินอ่องหล่ายนะครับเสียชีวิตไปยี่สิบเก้ารายและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากและภายกองกำลังกะเหรี่ยงต่างๆนะครับที่ได้สกัดพื้นที่นั้นเข้าไปยึดพื้นที่และกองทัพมินอ่องหล่ายได้สองจุดนะครับณเวลานี้ฝ่ายกองทัพมินอ่องหล่ายนะครับก็ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินขับไล่เข้าไปจู่โจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับถึงมาในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับก็ได้มีการประทะกันอย่างดุเดือดเช่นกันนะครับทว่าทั้งสองฝ่ายนั้นไม่สามารถยุติความรุนแรงได้นะครับทำให้พี่น้องประชาชนที่ได้อยู่ในพื้นที่และตื่นตระหนกตกใจและพากันหนีออกจากพื้นที่กันเป็นจำนวนมากนะครับ ในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับได้มีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพทั้งหลายเข้าไปทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้เสียหายไปเป็นจำนวนมากและทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นไล่ตึงกำลังกันและเข้าไปเสริมกำลังในพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับก็มีพี่น้องประชาชนก็ได้ตื่นตระหนกนะครับตกใจพากันหนีออกจากพื้นที่และพลัดถิ่นไปอยู่ต่างประเทศนะครับ และภายกองทัพในหลายที่ได้มีกำลังเป็นจำนวนมากนั้นใช้ทางอากาศยานและเฮลิคอปเตอร์เข้ามาช่วยโจมตีในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงต่างๆนะครับในเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกานะครับก็มีภัยของกองทัพนองไหลนะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาช่วยโจมตีบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นได้รับความเสียหายไปเป็นจำนวนมากครับและได้มีพี่น้องประชาชนได้เสียชีวิตไปจากทุ่นระเบิดของกองทัพนองไหลที่ถึงระเบิดลงจากเฮลิคอปเตอร์นั้นประมาณสิบห้าคนนะครับและได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากที่ได้หามส่งโรงพยาบาลที่ในพื้นที่เขตชายแดนของประเทศไทยนะครับและเรามาต่อกันที่กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน พี ดี เอฟ ที่ได้ประจำการที่เขตพัสกายนะครับก็ได้เกิดการประทะและกระหน่ำยิงกันกับกองกำลังมินอ่องหล่ายนะครับที่ได้มีการเสริมกองทัพเข้ามาเจอในพื้นที่ของกินอูนะครับก็มีการซุ่มยิงและซุ่มโจมตีขบวนของกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายเสียหายไปประมาณ ส ถึงสี่สิบ คันนะครับก็ทำให้ทางถนนของกองทัพนางไลนะครับก็ได้สกัดพื้นที่และประกาศให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสกัดพื้นที่และไม่ให้พี่น้องประชาชนออกจากพื้นที่นะครับก็หลังที่ผ่านมาสองชั่วโมงกว่าๆก็มีการข่มเหงรังแกพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับและในเวลาผ่านมานะครับมาที่ในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงแดงนะครับก็เริ่มมีการประทะกันกับกองทัพมินอ่องหล่ายเช่นกันนะครับก็ทั้งสองฝ่ายนั้นได้ซุ่มโจมตีในพื้นที่ทางเข้าของลอยก่อนะครับทำให้ฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยงแดงสกัดพื้นที่ได้ และได้มีการสังหารลูกน้องมินอ่องหล่ายไป ยี่สิบห้า รายนะครับและระบาดเจ็บเป็นจำนวนมากและฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยงแดงก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกันนะครับมีการเสียชีวิตไปสองนายนะครับ และมีการ เสริมกำลังและอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารเข้าไปในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงแดงจากมุ่งหน้าเข้าไปในพื้นที่ลอยก่อรัฐกะเหรี่ยงกะยานะครับและมาสู่ในพื้นที่ของแนวชายแดนรัฐฉานใต้ทางภาคใต้ของรัฐฉานมันรีตองจีนะครับก็มีการโจมตีขบวนตามบนท้องถนนนะครับไม่ว่าพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาตามบนท้องถนนนะครับก็ได้ถูกถูกทุ่นระเบิดแรงไล่ตกใส่รถพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาตามบนท้องถนนเสียหายไปสองคันนะครับครับสำหรับสถานการณ์การรบกันในวันนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเลยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ